ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสอบปลายภาคของเรานะคะ ประจำปีการศึกษา 2568 ภาคเรียนที่ 1 นะคะสำหรับเรื่องที่จะออกค่ะ อันนี้เราก็จะขึ้นมาก่อนสอบนะจ๊ะ โอเคค่ะชมพูทวีปก่อนพุทธกาลอันนี้ก็ออกนะคะ เด็กๆไปอ่านในสไลด์เองนะคะ โดยเฉพาะการตรัสรู้ค่ะ ไปอ่านมาเอง อันนี้จะไม่ติวเพิ่มให้แล้วนะคะ เพราะว่าหนูอ่านเองได้ค่ะ การตรัสรู้และการเผยแผ่ศาสนาหนูไปอ่านจากในสไลด์ได้เลยนะคะ สไลด์เนี่ยแนบไว้ให้แล้วนะลูก โอเค ค่ำคืนการตรัสรู้วันนั้นเกิดอะไรยังไงบ้างค่ะ ความสำคัญอันนี้นะคะ เราออกคร่าวๆเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยในหัวข้อที่3อะค่ะครูเบนจะไม่ได้ติวเพิ่มในนี้ให้นะคะ โอเคค่ะ เราไปดูในหัวข้อที่ 4 กันเลยนะคะ พุทธประวัติค่ะ หนูจะต้องไปไล่จากงานไทม์ไลน์ที่เราทำเนาะอ่ะชาดกค่ะ เน้น 3 เรื่อง มโหสถจำได้ไหมคะว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร มโหสถ คนที่กำยาออกจากท้องแม่โอสถอ่ะ อันนี้ค่ะจะเป็นปัญญานะคะเป็นปัญญาเนาะ คนที่ฉลาดฉลาดอะแล้วก็จะเป็นมหาชนกค่ะ มหาชนกจำได้ไหมว่าทำอะไร มหาสมุทรเดมหาสมุทรนะคะ คนนี้ก็คือวิริยะบารมีนั่นเองนะคะ มีความเพียรนะคะ เวสสันดรค่ะ ขออะไรป่าจัดให้เวสสันดรก็คืออะไรคะ ทานบารมีทานบารมีนะคะ อย่าลืมไปดูเนื้อเรื่องมาด้วยนะลูก เนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็บารมีต่างๆที่เขาทำเราจะเอาไปใช้อะไรยังไงนะคะ พุทธสาวกสาวิกาปลายภาคนี้เราไม่ออกนะจ๊ะ โอเค วันสำคัญค่ะ อันนี้นะคะ วิสาขะค่ะวอแหวนนึกถึงเดือนอะไร โอ้โห ตอบตรงนี้ก็ได้รอดแล้วเนี่ย เดือน 6นะคะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นั่นเองนะคะ วิสาขะก็คือพระพุทธเจ้าทำไม ประสูติ ตรัสรู้ แล้วก็ปรินิพพานนะคะ หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคืออะไรลูกจำได้ไหม เหมือนอะไรสักอย่างหายไปปะปรินิพพานนะคะ หลักๆหลักธรรมก็คืออริยสัจสี่นั่นเองนะคะ อริยสัจสี่ค่ะ อาสาฬหบูชาเดือนอะไรลูก เดือนหอหีบหอหีบหอหีบเดือน 8นะคะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8นะคะ โดยที่วันอาสาฬหะหนูจำกันไงลูก อาสาขอบวชนะคะ อาสาขอบวช มันเป็นวันที่ทำไมลูก โกธัญญะเนี่ยขอบวชเป็นคนแรกนะคะ เพราะว่าอะไร โกธัญญะฟังอะไรมา ปฐมเทศนานั่นเองนะคะ พอปฐมเทศนาธรรมจักกัปปวัตตนสูตรแล้วเนี่ย โกธัญญะก็เลยขอบวชค่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยแสดงอนัตตลักขณสูตรนะคะ อนัตตลักขณสูตรเนาะที่เกี่ยวกับเรื่องของไตรลักษณ์ แล้วหลังจากนั้นก็เลยทำให้บรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นเองนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นหลักธรรมคืออะไร ธรรมจักกัปปวัตนสูตร เรื่องอริยสัจสี่เนาะ แล้วก็ อนัตตลักขณสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องของไตรลักษณ์นะคะ อันต่อไปค่ะ มาฆบูชาค่ะ มาฆบูชาคอระฆังหนูนึกถึงเลยลูก ขึ้น 15 ค่ำคอระฆังเดือน 3นะคะเด็ก มาฆบูชาพระอะไรลูกมา พระมารวมกันนะคะ พระมารวมกัน อันนี้ก็จะมีอะไรลูกจำได้ไหม จาตุรงคะ สันนิบาตนะคะ มี 4 อย่างอะไรบ้าง พระมารวมกัน 1,250 รูป พระทั้งหมดเป็นอรหันต์ พระทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุ แปลว่าพระพุทธเจ้าบวชให้นะคะ ภิกขุ แล้วก็จะมีอะไรอย่างหนึ่ง มีวันเพ็ญนั่นเองนะคะ วันเพ็ญฟูลมูนนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกลูก วันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาเนี่ยหลังวิสาขะกี่วันลูก 7 วัน วันที่ 8 นะคะ อัฐมีบูชาคือวันถวายพระเพลิงนั่นเองนะคะ ถวายพระเพลิง ใครบอกว่าอ่านลายมือไม่ออก มันเป็นเทคนิค มันเป็นเทคนิคนะคะ อัฐมีเนี่ยก็จะหลังวันวิสาขบูชา 7 วันนับวันที่ 8 นะจ๊ะ เพราะว่าอะไรคะ วิสาขะเนี่ยพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัฐมีก็คือถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระนั่นเองนะคะ เรานับค่ะจาก 15 ค่ำเดือน 6 มาอีก 8 วัน หนูก็จะตรงกับวันแรมเท่าไหร่ลูก แรม 8 ค่ำเดือน 6 นะคะ วันเข้าพรรษาค่ะ วันเข้าพรรษานะคะ กับวันออกพรรษา อันนี้มาดูโอกันนะคะ ต่างกัน 3 เดือนเนาะ เข้าพรรษาตอนขึ้นเท่าไหร่ลูก เข้าพรรษาไม่ขึ้นด้วย เข้าพรรษาคือแรมกี่ค่ำ 1 ค่ำเดือน 8 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถัดไปอีก 3 เดือนค่ะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 แล้วไป 9 10 11 ก็จะเป็นออกพรรษานั่นเอง หลักๆเนี่ยก็คือพระจำพรรษานะคะมีการแห่ธงแห่เทียนเนาะ ออกพรรษาค่ะ อีกชื่อหนึ่งก็คือมหา ปวารณานะคะ ที่แปลว่าตักเตือนกันได้นั่นเองนะคะ พระตักเตือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ หลังวันออกพรรษาอีก 1 วันเนี่ย ก็จะเป็นเทโวโรหณะเนาะ ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้ากลับจากโปรดพุทธมารดานะคะ คัมแบ็คครั้งยิ่งใหญ่กลับ โปรดพุทธมารดา จำพรรษา 3 เดือนนะคะ ส่วนธรรมสวนะเนี่ยมีหลายๆชื่อเลย ไม่ว่าจะเป็นวัน อุโบสถ วันถือศีล วันฟังธรรม บลาบลาบลา หนูไปดูมานะลูก วันธรรมสวนะค่ะ ก็จะตรงกับวันเท่าไหร่ลูก ครึ่งเดือน 8 ค่ำกับ 15 ค่ำนั่นเอง หรือบางเดือนก็อาจจะ 14 ค่ำก็ได้นะคะ ทั้งขึ้นทั้งแรมเนาะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูในเรื่องของพระไตรปิฎกที่มานะคะ โดยเฉพาะเราเน้นในเรื่องของหมวดหมู่ หมวดหมู่ไตรแปลว่าสาม ปิฎกตะกร้าค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งออกมาเป็น 3 หมวดด้วยกันค่ะ พระอะไรบ้างลูก พระวินัย พูดถึงเรื่องกฎของพระสงฆ์นะคะ แล้วก็มีพระสูตรหรือว่าพระ สุตันตปิฎกนั่นเองนะคะ ชื่อเล่นนะพระสูตรเนาะ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องเทศนาต่างๆ ชาดกต่างๆนะคะ รวบรวมเอาไว้เนาะสำหรับใครที่อยากอ่านก่อนสอบนะคะ ก็ตาม QR code ที่เคยแนบให้เลยนะจ๊ะ และสุดท้ายก็คือพระ อะไร พระอะไรจ๊ะ ใครตอบพระอภัยมณีจะจัดการนะคะ พระวินัยพระสุตตันตะ แล้วก็พระ อภิธรรม อภิคืออะไร ใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมใหญ่ๆ มีแค่หลักธรรมล้วนๆนะจ๊ะ เป็นข้อธรรมล้วนๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูไปพิจารณาเอา สุดท้ายค่ะ เรื่องสุดท้ายแล้ววันนี้ติวแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเด็กก็เหนื่อยแล้วเนอะ มาค่ะ จิตตังทันตังสุขาวะหัง กลมๆข้างบนน้องชื่ออะไรนะลูก กลมๆอันเนี้ย นะฤคะหิตนะคะ นะฤคะหิตนะคะ ออกเป็นเสียงอังนั่นเอง และจุดข้างล่างน้องชื่ออะไรลูก จุดตัวเนี้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดน้องจุดคือน้องพิน พินทุนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมซ้อมอ่านมานะจ๊ะ จิตตังทันตังสุขาวหัง keyword คือจิตนะคะ จิตอะไรลูก จิตที่ฝึกไว้ดีแล้วย่อมนำสุขาวหังความสุขมาให้นะคะ อย่าลืมนะ part อัตนัยอ่ะหนูว่าจะต้องเลือกเองนะลูกครูเบนมีแค่บาลีแบบนี้มาให้เลย ระวังดีๆเขียนให้ถูกนะคะอ่ะเราลองซ้อมอ่านไปด้วยกันดีกว่า นะนะอะไรลูกนะ อุจจาวะ ออกเสียงอ่างลูกจัง ปันทิตาทัสสะยันติ keyword คือปันทิตา ปันทิตาแปลว่าอะไรคะ บัณฑิต บัณฑิตย่อมไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะลูก นัตถิโลเกอะนินทิโต โลเกคืออะไร โลเกคือโลก อะนินทิ อะแปลว่า ไม่ นินทิคือนินทานะคะ นินทา นินทา ทำไมปากกามันหัวใจจัง เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรโลเกโลก นินทา คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ โกทังคัตตวาสุขังเสติ keyword คือคำว่าโกรทังแปลว่าโกรธ เราอ่ะก็คงไม่สามารถจำได้หมดนะคะ <laughs> เพราะว่าเราหลายวิชาด้วยเนอะ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็น keyword แล้วก็ไปพิจารณาวิเคราะห์ต่อนะคะ โกทังคัตวาสุขังเสติค่ะ ฆ่าความโกรธได้ย่อมเป็นสุข สำหรับใครที่อยากซ้อมนะคะ หนูลองไปดูสไลด์จีจีได้นะลูก ไปลองคุยกับตัวเองดู ปฏิรูปการีทุลวาอุทาตาวินทเตทนัง โอ้โห ขยันขนาดนี้ ข้อนี้คืออะไรคะ คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้นั่นเองนะคะ ขยันไหมไม่รู้ แต่ต้องขยันเขียนถ้าใครเลือกอันนี้นะคะ วายะเมเถวะปุริโสยาวะ อัฏฐสัตนิปทานี้คืออะไรคะ ยาวะพยายามนะคะ พยายามเนาะ ยาวะ วายะเมเถวะ พยายาม พยายาม พยายามเขียนละหนึ่งนะคะ สันตุถีปรมังทนังค่ะ สันตุถีคือสันอะไรคะ สันไม่เข้าเรียนเพราะสันโดด เคยดูไว้ไหมคะ สันโดษนะคะ ความสันโดษ เอ้ย ไม่ใช่ ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งนะคะ สันโดษคืออะไรคะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะ อินาทานังทุกขังโลเกใกล้แล้วค่ะ อินาทานังค่ะ อะไรที่มันเป็นทุกขัง ทุกขังก็คือความทุกข์เนอะ โลเกเมื่อกี้เจอแล้วหนึ่งรอบ โลก อะไรที่มันเป็นทุกข์ในโลก หนี้นะคะ การเป็นหนี้นั่นเอง การเป็นหนี้ เป็นทุกข์ในโลก ใครตอบเป็นสุขมาจะโดนสวบนะคะ เป็นทุกข์ในโลกค่ะ ราชามุขขังมนุสสารา ราชาก็คือ คิง มุขขังประมุข พระราชาเป็นประมุขของปวงชนนั่นเองนะคะ สติโลกัสมิชาคะโรค่ะ ไม่ใช่ชาโครนะคะ มันจะอร่อยเกินไปนะคะ keyword คือคำว่าสติ เพราะฉะนั้นสติเป็นเครื่องตื่นในโลกะโลกนั่นเองนะคะ สติก็คือสติอะ นัตถิสันติปรังสุขัง สันติคือความสงบนั่นเอง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะคะ อันสุดท้ายค่ะ เราจะไปกันไหมคะ นิพพานัง นิพพานังปะระมังสุขัง อันนี้ก็คือนิพพานเป็นสุขัง สุขัง เป็นสุขอย่างยิ่งนั่นเองนะคะ หนูลองเดาจากคำที่เราน่าจะเดาออกนะคะ <laughs> เดาศัพท์เอาเนาะ ลองแปลแล้วก็เดาให้เข้ากับบริบทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาเขียนทุกคนนะคะ เขียนมานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าส่งกระดาษเปล่าเด็ดขาดเลยนะคะ ในข้อสอบค่ะจะระบุไว้ให้ว่าไม่ต่ำกว่ากี่บรรทัดนะคะ รู้สึกจะเป็น 5 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้อยกว่า 5 อาจจะโดนตัดคะแนน กรุณาอย่าเหลี่ยมครูนะคะ ใครแบบ 5 บรรทัดหนูเลยเขียนฟอนต์ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเจอเหลี่ยมกลับนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปดูการตรัสรู้มาเนาะ แล้วก็ part อื่นๆก็ประมาณนี้นะคะ น่าจะเก็บ keyword ได้แล้วเด็กจะได้ไม่เหนื่อยมากนั่นเองนะคะ โอเค ขอให้โชคดีในการสอบนะคะ รอบสุดท้ายแล้วเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ เย้ สอบวันจันทร์นะพี่ <laughs> เอ๊ะ อย่าลืมเอาชีตมาอ่านด้วยนะ อ่านชีตอ่านสไลด์นะคะ อ่านชีต อ่านสไลด์ ลองซ้อมคุยกับตัวเองมานะคะ โอเคค่ะ